วัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูเห็ด
มีพิษ
หลังจากที่ฝนตกนะครับ นี่เพื่อนๆ เห็ดตีนแรด เห็ดตีนชุมครับ
มีพิษ
นี่ครับ อันนี้ดอกใหญ่แล้วนะ อันนี้นี่เล็กๆเพื่อนๆทางนี้ดูครับ อันนี้ดอกเล็กๆ นี่กำลังตูมๆเลยครับ เห็ดตีนแรด เห็ดตีนชุมนะดูนี่เพื่อนๆ ยิ่งเปิดยิ่งเจอ นี่ครับ เห็นไหมนี่นะ กลุ่มหนึ่ง อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับ มาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ครับ
กินกัน
ทางนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะนี่อันนี้ดอกใหญ่ๆเลย นี่ฮะ ใหญ่มาก ดูดูตีนกันสิครับ เห็ดตีนแรด เห็ดตีนชุมนะครับ เป็นเห็ดที่สามารถทานได้นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ด้วยความรสชาติที่เขาเอ่ออาจจะถูกปากหรือไม่ถูกปากเพื่อนๆบางคนนะนะครับก็ได้รับความนิยมในการทานไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นอาหารนะครับเพื่อนๆ ที่มี
หนอนเป็นอาหาร
ให้เราได้ดูได้ทำคลิปกันนะครับ นี่ดอกตุ้มๆที่สวยเลย เห็ดตีนชุม เห็ดตีนแรดนะครับ
นิสัยไม่ดีเลย
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเห็ดนะครับ แล้วก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ